เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจนะให้เห็นว่าร่างกายเนี้ย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตใจก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อวันหนึ่งพอรู้ความจริงของร่างกายแล้วร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีเลย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะงั้นร่างกายจะแก่ร่างกายจะเจ็บร่างกายจะตายนะเราจะไม่หวั่นไหว ทุกวันนี้ที่เราหวั่นไหวเวลาเราแก่เราเจ็บเราตายเพราะเราคิดว่าร่างกายเป็นของดีของวิเศษของเรา แต่ถ้าเรามีสติปัญญารู้ความจริงแล้วร่างกายนี้เป็นแต่ตัวทุกข์ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย งั้นตัวทุกข์จะแก่ก็สมน้ำหน้ามันตัวทุกข์จะเจ็บก็เรื่องธรรมดาตัวทุกข์จะตายตายซะได้ก็ดีไม่เดือดร้อนหรอก หรือจิตใจนะไม่เที่ยงสุขทุกข์ดีชั่วอยู่ชั่วคราวเราก็หายไปมีแต่ของไม่เที่ยง ทุกวันนี้เหน็ดเหนื่อยแทบเป็นแทบตายนะดิ้นหาความสุขใช่ไหมดิ้นหนีความทุกข์ถ้าสติปัญญาเรามากพอเราเห็นเลยสุขมันก็ชั่วคราวทุกข์มันก็ชั่วคราว จะไปดิ้นหาความสุขอะไรนักหนาจะไปดิ้นหนีความทุกข์อะไรนักหนาทุกอย่างมันก็ของชั่วคราว ความทุกข์นะมันมาอยู่ชั่วคราวมันก็หายไป อย่างน้ำท่วมบ้านใช่ไหมจำได้ไหมปี54น้ำท่วมใหญ่เลยแถวนี้ก็โดนหนักเลย น้ำท่วม ถึงเวลาน้ำมันก็ไป นี่เราก็มาดูนะในความรู้สึกในใจของเราเนี่ยมันไหลมาไหลไปเหมือนน้ำอะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเหมือนเมฆลอยมาลอยไป นี่ความรู้สึกในใจเรานะก็ผ่านมาผ่านไปแบบนี้แหละ นี่หัดดูไป ที่เราไม่ดูเพราะเราหมดแต่ดูคนอื่นนะที่หลวงพ่อบอกว่ามัวแต่สนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นต่อไปนี้สนใจร่างกายสนใจจิตใจของตัวเองบ้างสนใจร่างกายก็ไม่ใช่แค่มองว่าทำไงจะสวย นะทำไงจะดูสาวตลอดกาลตรงไหนหย่อนก็ดึงให้ตึงอะไรเนี่ยตรงไหนตึงก็ทำให้หย่อนอย่างเงี้ย นะเวลาแก่นะสิ่งที่ควรหย่อนก็ตึงนะสิ่งที่ควรตึงก็หย่อนนะตอนแก่ขึ้นนะ สิ่งที่ควรหย่อนก็ตึงเนี่ยหูตึง <laughs> หูตึงแล้ว หย่อนเนี่ยกล้ามเนื้อหย่อนไปหมดเลยควรจะตึงก็หย่อนไปหมด นะนี่เรามาดูความจริงนะในร่างกายในจิตใจ ถ้าเราจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ดูความจริงได้ถ้าจิตใจเราลืมเนื้อลืมตัวตลอดเวลาเราก็ไม่เห็นความจริงก็แค่นั้นเอง งั้นก่อนที่เราจะมาเจริญปัญญาได้เนี่ยต้องฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวซะก่อน สภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนี้แหละเรียกว่าสภาวะที่มีสมาธิที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ งั้นสัมมาสมาธิไม่ใช่แค่สงบนะ สัมมาสมาธิจริงๆเป็นสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว พวกเราจิตใจลืมเนื้อลืมตัวทั้งวันใจลอยทั้งวันใช่ไหมนั้นต้องฝึกนะ นั้นต้องฝึกด้วยการฝึกสมาธิหายใจออกรู้สึกตัวสบายๆหายใจเข้ารู้สึกตัวสบายๆใจมันจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว พอจิตใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราก็ถึงจะเห็นความจริงในร่างกายได้ ในบรรดาอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยสิ่งที่แสดงได้ชัดในร่างกายนะคือตัวทุกข์กับตัวอนัตตา อนิจจังดูยากร่างกายเนี่ยเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันมีช่วงอายุของมัน แต่ว่าความทุกข์เนี่ยดูง่าย แท้จริงแล้วความทุกข์บีบคั้นเราอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ทุกคนลองหายใจเข้าสิหายใจเข้าให้ยาวที่สุดเลยแล้วดูว่าทุกข์หรือสุขลองดู ทุกข์ไหม เราจะหายใจออกสิจะได้ไม่ทุกข์หายใจออกไปให้ยาวที่สุดสิ ทุกข์ไหม เห็นไหมเราหายใจเข้านั้นแล้วเราก็ทุกข์เราก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์ หายใจออกแล้วก็ทุกข์แล้วก็หายใจเข้าแก้ทุกข์รวมความแล้วมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ความทุกข์อย่างนี้มันเกิดอยู่กับตัวเรามาตั้งแต่เกิดแล้วเราไม่เห็น หรือร่างกายเราเนี่ยมันปวดมันเมื่อยมันเจ็บมันอยู่อะไรตลอดเวลานะ แต่ว่าเวลามันเมื่อยขึ้นมาเราก็ขยับ ใครยังไม่ขยับเลยมีไหม เนี่ยหลวงพ่อเห็นนะขยับมากไม่ได้ก็ขยับน้อยเรื่องอิริยาบถย่อย นะ ก็แก้เมื่อยไปเรื่อยนะ หรือนั่งแล้วคันบ้างไหม ถ้าอยู่ที่ตรงหลวงพ่อจะเห็น ว่ามนุษย์เนี่ยสืบเชื้อสายจากลิงจริงๆเลยไม่อยู่นิ่งหรอกเนี่ย เกาโน่นเกานี่ไปเรื่อยนะแต่ไม่รู้ตัวนะ เวลาคันขึ้นมาก็เกาไม่รู้ตัว เวลาเมื่อยขึ้นมาก็ขยับไม่รู้ตัวว่าเมื่อย ก็เลยไม่เห็นสักทีว่าร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์ งั้นต่อไปนี้นะคอยรู้สึกในร่างกายเรื่อยเลยมันคันขึ้นมารู้ว่าคันก่อนแล้วค่อยเกานะ เวลามันเมื่อยรู้ว่าเมื่อยซะก่อนแล้วค่อยขยับ ถ้าทำได้อย่างนี้ไม่นานหรอกไม่เห็นอุ้ยร่างกายนี้มีแต่ทุกข์นั่งอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นอนทุกข์ไม่นอน นอนก็ทุกข์นะคืนหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยพลิกตั้ง 30-40 ครั้งนะ ที่พลิกไปพลิกมากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยเพราะว่ามันทุกข์ นะ บางคนว่านอนเป็นสุข ถ้านอนเป็นสุขนะคนเป็นอัมพาตนะนอน <laughs> ไม่มีความสุขหรอกเป็นแผลกดทับซะอีก เนี่ยเราคอยรู้สึกอยู่ที่ร่างกายอย่าใจลอยเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ใจลอยนะคอยรู้สึกไปหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัว ไม่นานไม่จะเห็นหรอกมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย อย่างนี้พอเห็นอย่างนี้นะใจมันจะคลายความยึดถือลงไปเรื่อยๆ พอมันไม่ยึดถือกายนะต่อไปร่างกายเจ็บใจไม่ยึดถือใจไม่ทุกข์ ร่างกายแก่ใจมันไม่ยึดถือใจมันก็ไม่ทุกข์ร่างกายจะตายจิตใจไม่ยึดถือจิตใจก็ไม่ทุกข์ เนี่ยเราค่อยๆฝึกนะแล้วเราจะไม่มีความทุกข์ แล้วก็หัดมาดูความรู้สึกในใจเรา เราจะเห็นเลยความรู้สึกทุกอย่างอยู่ชั่วคราวเนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจเรานะที่ดูง่ายนะคือตัวอนิจจัง อนิจจังกับอนัตตาดูง่าย ร่างกายเนี่ยที่ดูง่ายคือตัวทุกขัง นะมันมีความบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาอย่างบีบคั้นให้เปลี่ยนอิริยาบถ นะ เปลี่ยนอิริยาบถทีก็เหมือนเกิดใหม่ที นะเดี๋ยวก็ทุกข์ตามมาอีกแล้ว นะมันมีความบีบคั้นอยู่แล้วก็สิ่งที่ดูง่ายในร่างกายอย่างหนึ่งคือมันเป็นอนัตตา มันเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าไม่ใช่ตัวเรา เนี่ยร่างกายจะดูทุกขังอนัตตาง่าย ส่วนจิตใจเนี่ยดูอนิจจังอนัตตาง่าย อนิจจังก็คือมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายงั้นเวลาทำกรรมฐานนะบางคนไปทำจิตให้นิ่ง จิตว่างสบาย นี่ทำได้ นึกจะทำอยู่อย่างนี้นานแค่ไหนก็ได้ นะทำให้ลืมโยมไปเลยนะสบายอยู่ของเราอย่างเงี้ย ถ้าไปคิดว่ากรรมฐานคือการทำจิตให้สบายนะ มันก็ไม่เห็นว่ามันไม่เที่ยง งั้นเราใช้จิตใจธรรมดานี่แหละเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นความจริงว่าสุขมันก็สั้นๆนะ ทุกข์มันก็ชั่วคราวทุกอย่างมันก็ชั่วคราว ดีก็ชั่วคราวโลภโกรธหลงก็ชั่วคราวดูลงไปอย่างนี้ดูจะเห็นเลยทุกอย่างมันชั่วคราว ที่เห็นมันชั่วคราวนี่เรียกว่าเห็นอนิจจังนะ มันเคยมีแล้วมันก็ไม่มีเห็นอนิจจัง แล้วก็เห็นว่าเราบังคับไม่ได้ สั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้ เนี่ยเวลาดูอนัตตาของ กายนะเราจะเห็นในมุมที่ว่ามันไม่ใช่เราเพียงแค่วัตถุเรายืมวัตถุในโลกมาใช้ เวลาดูอนัตตาของจิตเราจะดูในมุมของการบังคับไม่ได้ นะงั้นร่างกายเนี่ยเวลาเราเดินปัญญาเราจะเห็นทุกข์ได้ชัดนะทุกขัง อนัตตาเป็นวัตถุ ส่วนจิตใจจะเห็นอนิจจังอนัตตา อนิจจังคือเปลี่ยนแปลงรวดเร็วตลอดเวลา แล้วก็บังคับมันไม่ได้ ถ้าเห็นมากๆนะเราจะใจมันจะหมดการดิ้นรนนะ ทุกวันนี้ที่ดิ้นรนนะดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ถ้าใจมันฉลาด มันรู้ว่าความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวใจมันจะไม่ดิ้น เมื่อใจไม่ดิ้นใจไม่หิวนะใจจะไม่มีความทุกข์ ใจที่มีความทุกข์เพราะมันมีตัณหามีความหิวเกิดขึ้นตลอดเวลามันมีความหิวเพราะมันไม่รู้ความจริง ความจริงก็คือเรื่องของไตรลักษณ์ในกายในใจนี่เอง